มงคลชีวิต มงคลที่หนึ่ง ไม่คบคนพาล อเสวนาจะพาลานัง เอตัมมังคลมุตตมัง คนพาลหมายถึง คนที่มีชีวิตสักว่ามีเพียงลมหายใจเข้าและออกเท่านั้น เพราะมิได้มีชีวิตเพื่อประกอบคุณประโยชน์ใดๆแก่ใครๆ การคบหมายถึงการนั่งใกล้ พูดคุยสนทนา ร่วมทำกิจ และประพฤติตามคนพาล อาการที่ทำให้เรียกว่าพาล 1. ขณะที่จิตเป็นบาป คือเกิดความโลภ ความโกรธ และความตระหนี่เป็นต้น 2. ขณะที่ประกอบอกุศลกรรมบท10 มีฆ่าสัตว์และลักทรัพย์เป็นต้น 3. ขณะที่ประพฤติทุจริตทางกาย วาจา ใจ เช่น การดื่มเหล้า ทะเลาะวิวาทเป็นต้น คนพาลนี้เรียกได้หลายชื่อ เช่น ปาปมิตร หรือมิตรชั่วบ้าง อสัตตบุรุษ หรือคนชั่วบ้าง ลักษณะของคนพาล 1. คิดชั่ว พูดชั่ว ทำชั่ว 2. ชักชวนในสิ่งที่ไม่ใช่ธุระ 3. ไม่เอื้อเฟื้อสิ่งดีงาม 4. ไม่ยกโทษเมื่อมีผู้ขอโทษ 5. ไม่ขอโทษเมื่อทำผิด 6. แนะนำสิ่งที่ไม่ควรแนะนำ 7. ไม่ทำกิจที่ตนรับผิดชอบ 8. ไม่ใช้ปัญญาในการดำเนินชีวิต 9. เมื่อถูกว่ากล่าวโดยชอบก็โกรธ 10. ไม่ยอมรับคำสอนและคำตักเตือน 11. มากด้วยความเห็นผิด ความเชื่อผิด การไม่คบคนพาลจัดเป็นมงคลเพราะ 1. โภคทรัพย์เจริญมั่นคง 2. เป็นผู้ไม่เสื่อมจากความดี 3. ไม่ต้องประสบความทุกข์อันเกิดจากคนพาล 4. ประสบแต่ความสุขกายสุขใจจากการไม่ได้ทำชั่ว 5. เป็นผู้มีสุคติโลกสวรรค์ เป็นที่ไปในเบื้องหน้าหลังจากที่ตายไปแล้ว